สวัสดีครับ ทีมงานนั่งวันนี้เกี้ยวซับนะครับ ส่งงานเรียบร้อยนะครับ โคกหนองนา9 ไร่นะครับ บ้านโสกประดุก อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิครับ เนี่ยครับ สระน้ำขนาดใหญ่นะครับ จุน้ำได้จุกๆแน่นอน คลิปที่2นะครับ ต่อจากรีวิวเมื่อวานนี้เป็นวันรองสุดท้ายนะครับ ก่อนเก็บงาน ตรงนี้เป็นดินที่เอามาถมตรงสระเดิมนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นถนนครับทำถนน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเบิร์มชั้นที่1ชั้นที่2นะครับ โคกหนองนาบ้านโสกประดุกนะครับอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิ ติดต่อกันได้นะครับ 0654196588 ครับ 0654196588 ทีมงานนาคมณีเกี้ยวทรัพย์พร้อมรับใช้ครับ โคกหนองนา จังหวัดชัยภูมิครับผม มีการเตรียมการไว้นะครับ ก่อนจะกลับมาอยู่บ้านประมาณอีก 3-4 ปีนะครับ สวยงามครับ สวยงามสวยงาม ใช้ประโยชน์ได้จริงครับ นี่สระนี่โอ้โหเก็บน้ำหมดนี่โหจุกๆนะครับ พอทั้งปีครับ ไม่ต้องห่วงครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวพาชมนะครับ โคกหนองนา9 ไร่นะครับ บ้านโศกประดุก ตำบล โศกประดุก อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิครับผม 0654196588 นะครับ 0654196588 นะครับ ติดต่อ กันเข้ามาได้ครับ สำรวจ ออกแบบแล้วก็ขุดครับ มั่นใจในความเป็นมืออาชีพแน่นอน ราคาก็มิตรภาพครับ ขอบคุณพี่สอนกับพี่อึ่งมากนะครับ แปลงนี้ครับ เป็นลูกค้ามาจาก YouTube ครับ แต่ก็ติดตามมานานครับ แล้วก็ติดต่อกันเข้ามา ตรงนี้ก็เป็นแปลงนานะครับ ตรงนี้เป็นแปลงนา ที่ปรับมาใหม่ แปลงที่1แปลงที่2ข้างบนครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นคลองไส้ไก่ แดดร้อนนิดนึงครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่งงานได้วันนี้วันที่ 12 เมษายน 2566 นะครับ วันสุดท้ายครับย้ายรถเข้าบ้านแล้วครับ พักผ่อนกันสงกรานต์ หลังสงกรานต์ก็มาสู้กันใหม่ครับ เนี่ยครับนาสวยๆนะครับ กองไส้ไก่แบบฟรีฟอร์ม 065-419-6588 ครับ 065-419-6588 ทีมงานห้างมณีเกี้ยวทรัพย์ขอบพระคุณครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ